สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ว่าแฟนมาเอา เอกสารนะคะ ที่ว่าไปสมัครงานนะคะ เป็นตำรวจนะคะของสนามบินนะคะ ตรงนี้ ให้ดูด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นปั๊มน้ำมันด้านหลัง นะคะ รออีกแป๊บเดียวนะคะก็จะไปทานข้าวกันนั่นเองนะคะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ วันนี้แต่งตัวแบบชิลๆ อากาศที่นี่นะคะก็จะแตกต่างจากประเทศไทยเนาะ ที่จะร่มรื่นนะคะ เย็น แล้วก็ สะอาด very clean นะคะ clean มากเลย